หน้า 24 เกมอาหารในงานเลี้ยง เขียนพยัญชนะ แล้วลากเส้นจับคู่กับป้ายอาหารให้สัมพันธ์กัน วันนี้พาเด็กๆมางานเลี้ยงนะคะ ก่อนไปตักอาหาร เรามาเขียนพยัญชนะด้านล่างกันก่อนค่ะ นอหนู งองู มอม้า ผอผึ้ง วอแหวน นอหนูเห็นอยู่ในป้ายอาหารป้ายใดคะ ขนม ผัก แกง ข้าว นอหนูอยู่ในป้ายขนม ลากเส้นไปเลยค่ะ งองู เห็นอยู่ในป้ายใดคะ ขนม ผัก แกง ข้าว งองู อยู่ในป้าย แกง ลากเส้นไปเลยค่ะ มอม้า เห็นอยู่ในป้ายใดคะ ขนม ผัก แกง ข้าว มอม้า อยู่ในป้ายขนม ลากเส้นไปเลยค่ะ ผอผึ้ง เห็นอยู่ในป้ายใดคะ ขนม ผัก แกง ข้าว ผอผึ้ง อยู่ในป้ายผัก ลากเส้นไปเลยค่ะ วอแหวน เห็นอยู่ในป้ายอาหารป้ายใดคะ ขนม ผัก แกง ข้าว วอแหวน อยู่ในป้ายข้าว ลากเส้นไปเลยค่ะ โอ้โห วันนี้ต้องอิ่มมากๆเลยนะคะ ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ